สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนทำสไลม์สูตรมาชเมลโล่กันนะคะ นี่นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ จิ้มฟินนะคะ แผลได้บางด้วยนะคะ สูตรนี้ไม่มีสารอันตรายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อย่างแรกเป็นถ้วยผสมนะคะ แล้วก็เป็นช้อนคนค่ะ สบู่ค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งเด็กนะคะ จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ โลชั่นค่ะ อันนี้ก็ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ น้ำเปล่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างตานะคะ อันนี้เราจะทำสูตรไม่มีสารอันตรายนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำยาล้างตา อันนี้เราใช้ของยี่ห้อของ เราใช้ยี่ห้อของออปซ่านะคะ จะใช้เป็นของออปตันก็ได้นะคะ อันนี้เราหาซื้อได้ที่ เอิ่ม ร้านยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีนะคะ วันนี้เราใช้สีม่วงนะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ กาวค่ะ อันนี้เราจะใช้กาว เอิ่ม กาวน้ำใสกับกาวขุ่นผสมกันนะคะ ใครจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกให้เราเทกาวไปตามใจชอบเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้เราใส่น้ำเปล่าไปหนึ่งช้อนนะคะ จะใช้หนึ่งช้อนไหนก็ได้ อันนี้เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ต่อมาก็ให้เราใส่แป้งนะคะ ใส่ไปหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ใส่โลชั่นไปนะคะ อันนี้เพิ่มความนุ่มนะคะ อันนี้ใส่ไปประมาณหนึ่งปื๊ดนะคะ ก็จะเป็นสบู่นะคะ ใส่ไปหนึ่งปื๊ดนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่สีนะคะ อันนี้ใครจะใส่สีก็ได้นะคะ เราคนเข้ากันแล้วนะ สีแบบสวยมากเลยนะ อันนี้เดี๋ยว โอเค นี่นะคะ คือสีธรรมดา มันจะพัดเทลพัดเทลนะคะ แล้วก็ให้เราใส่น้ำยาล้างตาไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ไปทีละนิดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็คนจนมันเริ่มเป็นก้อนหนืดๆแล้วนะคะ มันยังไม่โอเคเราก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นก้อนแล้วนะคะ นี่ นะคะ ก็นุ่มมาก เสียงจิ้มฟินมากเลยค่ะ แผลได้บางด้วยนะคะ ก็สูตรนี้อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ นี่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำยาล้างตาสามารถใช้เป็นน้ำยาล้างคอนแทคบอแลกกลีเซอรีนอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้มันเป็นก้อนนะคะ โอเค เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย